สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราจะเอาเสื้อนักเรียนลูกไปปักนะคะ แต่ก็มีภารกิจหน้าที่ต้องทำกับข้าวนะ เราขี่ผ่านไปเราก็ไปเจอร้านลาบกับร้านก้อยนะ เราก็เลยซื้อก้อยกับลาบมาชิม มากินดูนะเพื่อนๆจ๋าเขา ไม่ได้ทำกับข้าวนะวันนี้ซื้อเขากินนะคะ อันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปซื้อแล้วก็เอาเสื้อไปปักเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาลองชิมลาบกับก้อยดูนะคะ อันนี้เราซื้อที่บ้านประหลัดนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่บ้านประหลัดเนาะ ชิมนิดนึงอร่อยดีค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เพื่อนๆจ๋าถุงละ60 บาทนะคะ ก้อยก็60ต้มเปื่อยก็60 บาทนะเพื่อนๆก็พอกินอยู่นะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ห่างจากตัวอำเภอเยอะนะเพื่อนๆจ๋าถ้าจะไปปักที่อำเภอก็ ไกลนะคะ อันนี้ก็คือปักแถวบ้านนะปักเสื้อนักเรียนให้ลูกค่ะ นี่เสร็จแล้วก็ไปกวาดบ้านนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ ไปกวาดบ้าน เรายังไม่ได้กินข้าวเช้านะนี่ เรากวาดบ้านก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่หิวนะ เรากินข้าวเช้าประมาณ10 โมงนะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ กวาดในบ้านเสร็จแล้วก็มากวาดข้างนอกนะเพื่อนๆจ๋างานบ้านไม่มีที่สิ้นสุดนะเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมถ้าได้ทำแล้วก็คือทำไม่หยุดถ้าวันไหนไม่ทำก็คือไม่ทำนะเพื่อนๆจ๋า เราอยู่บ้านก็ไม่มีใครบังคับเรานะก็คือเราอยากทำก็ทำเองนะเพราะเราเขาจะไม่ค่อย เป็นคนพูดเนาะเขาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เนาะอันนี้เราอยากทำเราก็ทำเองนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็กวาดใต้ถุนบ้านเนาะเพื่อนๆจ๋าใบมุงใบไม้ขยะขยเยอะนะ ทุกวันเลยนะถ้าไม่กวาดนี่ก็คือ เต็มเลยนะเพื่อนๆว่าจะตัดต้นไม้ทิ้งสักหน่อย กวาดใบไม้กวาดใต้ถุนเสร็จแล้วก็มาเช็ดแคร่นะเพื่อนๆจ๋า แคร่นี่ก็ ไอ้โดโดก็มานั่งเนาะมานอนตอนกลางคืน เสร็จแล้วก็มาเก็บลังนะเตรียมลังไว้ จะไปขายนะเพื่อนๆจ๋าเตรียมจะเอาไปขายนะ ก็เก็บให้มันเรียบร้อยพอดีมันระเกะระกะนะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ในแต่ละวันงานเราก็เยอะแบบนี้แหละเพื่อนๆจ๋าถ้าวันไหนเราไม่ทำเราก็ไม่ทำนะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ขยันนะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ทุกวันนี้ก็ทำเฟซก็ เหรียญก็ลดลงเยอะนะเพื่อนๆจ๋าใครที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆนะคะ ลองทำไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็ผ่านแล้วนะ เราเพิ่งได้ถอนหนึ่งครั้งเองนะเพื่อนๆจ๋า ครั้งที่สองก็กำลังสะสมนะเพื่อนๆยังไม่ครบ100เหรียญเลยนะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็ทำบ้างหยุดบ้างนะเพื่อนๆจ๋าคนไหนที่ ยังไม่ผ่านก็ทำให้สม่ำเสมอนะ อย่าเอาเราเป็นตัวอย่างนะ เพราะเราทำไม่ค่อยสม่ำเสมอ เรามีวันขยันวันขี้เกียจนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้เราก็อยู่บ้านนะเพื่อนๆ เลี้ยงลูกเนาะ ไม่ได้ทำงานอะไรเนาะ เราก็อยู่บ้าน เมื่อก่อนเราเคยทำโรงงานเนาะ แต่ทีนี้เราก็ออกมาอยู่บ้าน ตอนนี้อายุเยอะแล้วก็ไม่รู้จะทำงานอะไรนะเพื่อนๆ อยู่บ้านก็ทำงานบ้านดูแลพ่อแม่ ดูแลพ่อเนาะ แม่เราเสียไปแล้วก็อยู่ดูแลลูกนะเพื่อนๆจ๋า ก็อยากไปทำงานเหมือนกันนะ แต่ว่าอายุเยอะแล้วเนาะ <laughs> ก็อยู่บ้านธรรมดานี่แหละเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บลัง อันนี้ประมาณ 9 โมงกว่าแล้วนะเพื่อนๆจ๋า 9 โมง 10 โมงแล้วเนาะ ก็คือเรา 9 โมงกว่า เรายังไม่ได้กินข้าวนะเพื่อนๆ